เอาดูครับคันนี้ครับ17แรง B 1702นะตัวนี้ ไม่มีไอครับ ไม่มีไอ สวยครับสองเพลา ตัวนี้ยกผ่านสิ ขึ้น ลงโอเค PTO สิ คันนี้นะราคาก็ถามว่าแรงไหมก็นิดหน่อยนะพี่ 89,000 พี่ ตับอีกเกียร์นึง โอเคพี่ พอมาพร้อมโรตารี่นะพี่เห็นตัวนี้จะ น้ำมันอยู่ข้างหลังพี่ ครับหม้อน้ำร้อนไหม
ร้อน
โอเค น้ำไม่วนนะพี่วาล์วน้ำยังไม่ได้ออก
วนนะพี่วน
เร่งเนี่ย ยังน้ำยังไม่ร้อนพอวาล์วยังไม่เปิดโอเคพี่ สองเพลาพี่แบตเตอรี่ไม่มีมาเดี๋ยวผมหาให้พี่ 89,000 พี่ ครับเดิมๆเลยเกียร์อยู่ซ้ายแล้วพี่ เกียร์อยู่ข้างนี้แล้ว มี3เกียร์พี่1ถอยหลังครับพี่ ตัวนี้ ครับผม โฟครับพี่ ปกติสวยเลยพี่คันนี้ เอาเพลองวิ่ง สวยพี่สวยคันนี้เดิมๆมาเลยพี่สองเพลา 89,000 พี่เอาไปราคานี้เลยพี่ สองเพลานะพี่ไม่ใช่เพลาเดียวพี่สองเพลาครับ17แรงสองเพลาคูโบต้า3สูบพี่3เกียร์1ถอยหลังพี่ low high เป็น6เกียร์พี่89,000พี่ราคานี้เลยพี่ ชอบสนใจติดต่อผมได้พี่095-960-6108 095-960-6108 พี่ราคานี้เลยพี่พร้อมโรตารี่พี่ 89,000 ครับพี่ โอเคจัดไป ล้าวๆอีกแล้วครับผมขอบคุณครับ